เราจะทำ Rare Collection กลางซอยเอกมัย ยี่สิบสอง ด้วยการรีโนเวทบ้านเก่า สี่สิบ ปี หลังนี้ทำเลเลิศมาก
อีกหนึ่งโปรเจกต์ Rare Collection ของเรา ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ ทุกอย่างเริ่มต้นจากศูนย์บ้านหลังนี้คือต้องรื้อออกหมดเลย ต้องคุมงบเหมือนกันเพื่อป้องกันไม่ให้ราคาบ้านอ่ะพุ่งไปดาวอังคาร โจทย์คือจะทำยังไงให้บ้านหลังนี้นะคะ ออกมาดีที่สุดสวยตรงตามใจตามแบบ Rare Collection ของเรา
อันดับแรกเลยเราต้องหาผู้ออกแบบที่ให้มันตรงความต้องการของเรา เชื่อไหมครับว่าบ้านหลังนี้ที่แบบที่เราออกแบบเป็นแบบแรกเราปรับไปแล้ว สี่ห้า แบบกว่าจะลงตัว ต้องเปลี่ยนตามหน้างานไปเรื่อยๆเพื่อให้ได้บ้านที่ดีที่สุด พอได้แบบที่เราต้องการและงานต่อไปก็คือเป็นการทุบหรือโครงสร้างเราก็ต้องเหลือไว้ ตอนนี้วิศวกรจะเข้ามาดูเรื่องแบบเรื่องต่างๆ เพื่อให้มันความปลอดภัย พอมีวิศวกรเข้ามาเราจะเบาใจขึ้นเยอะเลย
ก็บ้านหลังนี้นะคะ เราตั้งใจใช้วัสดุเกรดดีพรีเมียมเลย เพื่อที่จะให้บ้านมันออกมาดีที่สุดสวยที่สุด ขั้นตอนมาไกลขนาดนี้นะคะอุปสรรคก็เกิดขึ้นกับเราค่ะ เมื่อเกิดภาวะสงครามนะคะ ที่ว่าเออข่าวล่าสุดทำให้ต้องเบรกไปช่วงหนึ่งเลยค่ะ
แต่สุดท้ายเราก็หาทีมเข้ามาเสริมได้ ไม่ใช่ง่ายแต่ก็ทำได้บ้านโฟต่อไปได้
ขับรถ ห้า นาทีถึง บี ที เอส เอกมัย สอง นาทีถึงทองหล่อต่อได้ทางถนนสุขุมวิทและเพชรบุรีนาทีถึงเดอะคอมมอนและดองกี้นาทีถึงโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทนาทีโรงเรียนนานาชาติบางกอกเพชรเรียกว่าครบ
เชื่อม สิบ เจ็ด สิบ
บ้านหลังนี้ก็ยังไม่เสร็จนะคะ ยังไงฝากทุกคนติดตามด้วยว่าบ้านหลังนี้จะออกมาเป็น Rare Collection แบบไหนค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับ สงสัยตรงไหน คอมเมนต์มาถามได้เลย